ก่อนรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้กับช่อง Black Cat Diary ด้วยนะครับ
Black Cat Diary ในค่ำคืนนี้ ขอหยิบยกเรื่องประสบการณ์น่าขนลุกภายในชื่อเรื่อง เปรตกลางบึง ย้อนกลับไปยุคสมัยที่แหล่งน้ำในประเทศไทยยังคงสะอาดและอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์น้ำนานาชนิด ตาจิตแกดำรงชีพด้วยการจับสัตว์น้ำขายและบางส่วนที่หามาได้แบ่งนำไปทำอาหารกินที่บ้าน โดยที่จะนัดกับตาหมานเพื่อนรุ่นเดียวกัน เพื่อออกไปจับสัตว์น้ำในช่วงเช้ามืดของทุกวัน ตาจิตมีนิสัยการกินที่ค่อนข้างแปลกประหลาด แกชอบจับสัตว์แปลกสัตว์หายากไม่ว่าจะเป็น ปลาสวายเผือกงูเหลือม และเกือบทุกอย่างที่จับได้ในน้ำ แต่ที่แกชอบกินมากที่สุด นั้นคือเนื้อจระเข้น้ำจืด เป็นภาพที่เห็นอยู่ประจำทุกครั้งที่แกจับจระเข้ได้ ตาจิตจะนำพวกมันมาแขวนห้อยหัวไว้กับศาลาท่าน้ำ จากนั้นก็ใช้มีดกรีดเนื้อส่วนท้องเป็นชิ้นเล็กๆกินกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของแก โดยที่เป็นการกินแบบดิบๆขนาดที่จระเข้พวกนั้นยังไม่ตายตาหมานพยายามเตือนแกหลายครั้งว่า ทำแบบเนี้ยมันเป็นการทรมานสัตว์นะระวังเอาไว้เถอะ ตายไปจะตกนรกเอา ตาจิตไม่เคยสนใจฟังเลยแถมยังพูดย้อนกลับไปอีกว่า
จระเข้พวกเนี้ยฉันจับมาได้ มันก็เป็นของฉัน จะเอาไปกินหรือขายก็ขึ้นอยู่กับตัวฉัน เรื่องบาปกรรมอะไม่ต้องมาพูดเลย
เช้ามืดวันนี้ ตาจิตและตาหมายนัดกันออกไปจับปลาที่บึงตามปกติ กลางบึงในตอนเช้า อากาศเย็นมากมีปลาน้อยใหญ่ว่ายขึ้นมาบนผิวน้ำจนสามารถมองเห็นตัวได้อย่างชัดเจนชายทั้งสองคนช่วยกันหว่านแห จับปลาเพียงไม่นานก็ได้ปลามากมายจนเต็มเรือ ตาหมานค่อนข้างพอใจกับจำนวนปลาที่ได้มา ส่วนตาจิตยังไม่อยากกลับในตอนนี้เพราะมองเห็นจุดแสงสีเหลืองเล็กๆอยู่กลางบึงแกเลยพายเรือเข้าไปดูใกล้ๆเมื่อสังเกตดูดีๆ แสงสีเหลืองนั้นมันสะท้อนมาจากดวงตาของจระเข้แถมยังเป็นแม่จระเข้ตัวใหญ่ มีลูกน้อยตัวเล็กๆเกาะอยู่บนหัวและตามตัวอยู่มากมาย ลูกจระเข้ตัวเล็ก ส่งเสียงร้องระงม เมื่อเห็นตาจิตพายเรือเข้ามาใกล้ๆตาหมานเห็นว่าเพื่อนคงคิดจะทำบาปกรรมอีกเลยรีบทักท้วงเอาไว้ก่อน ไอ้จิตเอ้ย ปล่อยมันไปเถอะ นั่นแม่จระเข้นะ แถมมันยังมีลูกด้วยนะอย่าไปยุ่งกับพวกมันเลยกลับขึ้นฝั่งกันเถอะ
ไม่ได้หรอกเองก็รู้หนังจระเข้ขายได้ราคาดี เนื้อก็อร่อยข้าชอบกิน ลูกจระเข้พวกนั้นข้าก็ชอบกิน ข้าเคยกินมาไม่กี่ครั้งเองรสชาติดีกว่าพวกตัวใหญ่อีก เองดูเฉยๆเถอะ ข้าจัดการเอง
ตาจิต หยิบฉมวกยาวปลายแหลม ขึ้นมาเอื้อมตัวจากในเรือ และกระทุ้งด้ามฉมวก ให้ปลายแหลมทิ่มแทงเข้าไป ที่บริเวณแถวคอของแม่จระเข้ได้พอดี แม่จระเข้ที่มีการตอบสนองช้า เนื่องจากอากาศเย็น ในช่วงเช้ามืดทำให้มันถูกแทง ได้โดยง่ายดายลูกจระเข้ตกใจกลัวมุดลงใต้น้ำหนีไปทันที แม่จระเข้พยายามดิ้นเอาตัวรอดจากการถูกทำร้ายแต่ยิ่งดิ้นรนยิ่งทำให้ปลายฉมวกแหลมแทงเข้าไปลึกมากขึ้น สุดท้ายแล้วมันได้แต่นิ่งเพราะหมดแรงและบาดเจ็บสาหัสตาจิตเมื่อเห็นจระเข้แน่นิ่งไปแล้ว จึงได้นำบ่วงเชือก ก้าวขาลงน้ำ ไปมัดปากมัดตัวมัน อย่างระวังก่อนที่จะมัดปากเชือก ติดกับเรือแกได้จับลูกจระเข้ตัวเล็กๆ แถวนั้นมาได้อีกสามตัวพาขึ้นมาบนเรือด้วยตาหมานได้แต่ส่ายหัว ให้กับความใจร้ายของเพื่อนตัวเอง เมื่อทุกอย่างเรียบร้อย ทั้งสองได้พากันกลับฝั่ง โดยมีแม่จระเข้ที่ถูกผูกติดกับเรือ โดยลากมาด้วย เมื่อถึงที่ศาลาท่าน้ำแล้วตาหมานขอตัวกลับบ้านนำปลาไปเก็บก่อน ส่วนหนึ่งเพราะไม่อยากนั่งดูตาจิตทรมานจระเข้ตัวนั้นด้วย ตาจิตนำปลาที่จับมาได้กองไว้บนศาลา และดึงเชือกลากแม่จระเข้ขึ้นมาด้วยความทุลักทุเล แกขึงร่างของมัน ให้แน่นขึ้น แล้วแขวนห้อยหัวไว้กับเพดานของศาลา ก่อนที่จะเริ่มใช้มีดกรีดท้องและเอาส่วนที่เป็นเนื้อขาวชิ้นเล็กๆออกมา แม่จระเข้ที่ถูกพันธนาการเอาไว้ตอบโต้อะไรไม่ได้เลยนอกจากนี้แล้วลูกจระเข้ อีกสามตัวที่จับมาได้ แกทุบจนตายทีละตัวแล้วใช้ ไม้เสียบปากไว้เพื่อจะทำเป็นเนื้อเสียบไม้ ไว้ไปย่างไฟกินที่บ้านแต่เนื้อของจระเข้ตัวใหญ่ แกนั่งกินกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่ทำเองอย่างอร็ดอร่อยแกกินดิบๆแบบนี้แหละถูกใจแกเอามากๆแม่จระเข้ที่ถูกแขวนเอาไว้ เมื่อเห็นลูกของตัวเองตายทีละตัวมันก็ได้มีน้ำตาไหลออกมา คงเป็นเพราะความรักของแม่ที่มีให้ต่อลูกของมัน และได้มองกลับมาหาตาจิตที่กำลังกินเนื้อของมัน อย่างเพลิดเพลิน เหมือนกับว่าแม่จระเข้เครียดแค้นผูกใจอาฆาตน้ำตาของมันไหลออกมาเป็นเลือด หยดลงพื้นแล้วมันก็สิ้นใจตายเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว หลังจากที่ตาจิตกินจนพอใจแล้ว แกได้เดินมาดูที่ร่างแม่จระเข้ได้พบว่าตอนนี้มันตายไปแล้ว แถมยังเลือดไหลออกจากดวงตาอีก สิ่งที่เห็นทำให้แก หงุดหงิดขึ้น พร้อมบ่นว่า
เออไอ้นี่ เลือดออกหัวแบบเนี้ยราคาตกพอดี เออแต่เอาวะ อย่างน้อย หนังมันก็ยังพอขายได้บ้างแหละ
ตาจิตใช้เท้าถีบไปที่ตัวแม่จระเข้ เพื่อระบายความหงุดหงิด จากนั้นก็ขนย้ายซากมันไปที่บ้าน ในตอนเที่ยง แกทำลูกจระเข้สามตัวที่เสียบไม้ มาย่างกินไปพลางๆกับเหล้าขาวอย่างสุขสำราญใจ พอถึงตอนเย็นได้ ก็ขนซากแม่จระเข้ไปที่ท่าเรือใหญ่ เพื่อขายกับพ่อค้าประจำได้เงินมาไม่มาก เพราะซากนั้นเปอะเปื้อนคราบเลือดจนเหม็นกลิ่นคาวมาก แต่ก็ยอมรับในราคาที่ถูกลงมา เงินที่ได้ก็นำไปซื้อเหล้าขาวกินเหมือนเดิม ตกดึกคืนนั้น ตาจิตหลับด้วยผล จากความเมาส่วนหนึ่ง แกได้ฝันว่า แม่จระเข้ตัวนั้นกำลังกัดกินตัวแกที่ถูกแขวนห้อยหัวไว้อยู่บนศาลาท่าน้ำ ทำให้ตกใจตื่นขึ้น อยู่ๆที่แขนและขาของตัวแก แกรู้สึกร้อนและเจ็บปวด ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แกนอนร้องไห้โอดโอยแบบนั้นตลอดทั้งคืน เป็นเวลาหลายวัน ตาหมานมารอตาจิตที่ศาลาท่าน้ำ แต่ก็ไม่เคยเจอเลยสักวัน ทำให้เป็นห่วงขึ้นมา เลยแวะไปดูที่บ้าน ก็พบสภาพที่น่าตกใจ ตาจิตในตอนนี้มีผิวหนังที่เริ่มบวมบูดเป็นสีดำ และเป็นรอยตะปุ่มตะป่ำดูเหมือนกับเกล็ดจระเข้เป็นอย่างมาก แถมแก ยังพูดไม่ได้ ทำแต่เพียงร้องโอดโอยอยู่แบบนั้น หาอะไรมาให้กินก็ไม่ยอมกิน สร้างความรู้สึกเวทนาให้กับตาหมานเป็นอย่างมาก
เฮ้ย
คงจะเป็นเวรกรรม ที่มันชอบทรมานสัตว์ใหญ่ พวกนั้นแน่ๆ เออเวรกรรมจริงๆตาจิตตาจิตเอ้ย ข้าเตือนเอ็งแล้ว
ตาหมาน ได้แต่สงสารเพื่อนที่มีสภาพที่น่ากลัวแบบนี้ในช่วงตอนเย็น ของอีกวัน ตาหมานได้แวะมาดูตาจิตอีกครั้งเมื่อไปถึงก็ได้พบกับความสยดสยองเพราะตาจิตได้เสียชีวิตอยู่ภายในบ้านโดยมีพวกตัวเงินตัวทองหลายตัวกำลังกัดกินตับไตไส้พุงเครื่องใน ถึงจะตายไปแล้วแต่ยังไงก็เคยเป็นเพื่อนกัน ตาหมานจัดการนำเอาศพของตาจิตไปฝังดินใกล้ๆกับตัวบ้านที่แกตายไม่ได้มีพิธีอะไรมากมายแค่ขุดดินแล้วฝังศพธรรมดาทั่วไป ผ่านไปอีกเจ็ดวัน ตาหมานยังคงใช้ชีวิตตามปกติ เพียงแต่ออกหาปลาพายเรือเพียงคนเดียวไม่มีตาจิตไปด้วย เหมือนเช่นทุกครั้ง สำหรับครั้งนี้มีฝนตกในตอนเช้ามืดเล็กน้อย ถือเป็นโอกาสที่ดี ยิ่งช่วงฝนตกแบบนี้ปลาจะชุกชุมมากเป็นพิเศษแกพายเรือออกไปที่บึงน้ำใหญ่ตรงนี้น้ำค่อนข้างลึกจึงต้องใช้วิธีตกปลาเอาทีละตัว ท่ามกลางความมืดกลางบึง มีเสียงแหลมลอยมาเสียงดังก้องแหลมแหลมอยู่นาน เมื่อตั้งใจฟังดีๆ ตาหมานถึงกับขนลุกทันที เสียงนั้นเริ่มเป็นใจความว่า
ช่วยข้าด้วย ข้าเจ็บ อยากกลับบ้าน
ตาหมานไม่ตกปลาแล้วเขารีบพายเรือกลับและมีเสียงเหมือนคนว่ายน้ำตามมาจากข้างหลัง เมื่อลองหันไปดูก็พบว่า มีบางอย่างที่มีรูปร่างเหมือนคน มีเกล็ดคล้ายจระเข้แต่เป็นแขนและขาที่ยาวมากเจ้าสิ่งนั้นว่ายน้ำมาใกล้ๆเรือของตาหมานอย่างรวดเร็ว ตาหมานหยุดนิ่งไปสักพักหนึ่ง ด้วยความตกใจ
เจ้าสิ่งนั้นมันว่ายมาถึงข้างเรือ แล้วได้ยกตัวอันสูงใหญ่ ยืนขึ้นจากพื้นน้ำก่อให้เกิดคลื่นน้ำจนทำให้เรือโยกโคลงเคงไปมา ร่างกายของมันสูงเหนือผิวน้ำในบึงร่างสูงดำส่งเสียงหวีดแหลมแหลมตลอดเวลา
มัน ข้าเจ็บ มันร้อน มันปวด ปวดไปหมดเลย
ร่างสูงดำนั้นส่งเสียงที่พอให้รู้ว่าเป็นคำพูดแหลมๆออกมาทำให้ตาหมานรับรู้ได้ว่านี่คือตาจิตเพื่อนของเขา ไอ้จิตเอ้ย เอ็งตายแล้วอย่ามายุ่งกับข้าสิวะ กลัวแล้วเว้ย ข้ากลัว ตาหมานยกมือไหว้ สุลกายร่างสูงดำตนนั้น
เจ็บทั้งตัว เออ ช่วยข้าด้วยทรมาน
ร่างสูงดำร้องโหยส่งเสียงวีดวีดแหลมแหลมดังขึ้นเรื่อยๆ มันเริ่มใช้มือที่ใหญ่และช่วงขาที่ยาวแหวกสายน้ำในบึงไปมา อาการเหมือนคนที่กำลังเจ็บปวดทรมานมากๆร่างสูงดำนั้นเริ่มก้มตัว ลงมามองตาหมานใกล้ๆเพื่อให้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยตะปุ่มตะป่ำมีน้ำเลือดน้ำหนองไหลตลอดเวลา ตาโตข้างเดียวมีปากยาวเหมือนท่อเล็กๆยื่นออกมา ใบหน้าของมันช่างน่าเกลียดน่ากลัว น่ากลัวเหลือเกิน ตาหมานได้เห็น หวาดกลัวจนหมดสติสลบไปคาเรือ กว่าจะรู้สึกตัวอีกทีก็พบว่ามีเรือของชาวบ้านคนอื่นกำลังพายลากเรือของเขากลับเข้าฝั่ง แล้วเมื่อถึงที่ฝั่งแล้วชาวบ้านคนนั้นได้เห็นตาหมานรู้สึกตัวจึงถามว่า
เฮ้ยมึงเป็นอะไร ทำไมถึงไปนอนสลบอยู่บนเรือแบบนั้น เรียกหลายรอบก็ไม่ตื่น
ตาหมานได้เล่าให้ฟังว่าตัวเองไปเจอเปรตอยู่ที่บึงน้ำมันมีใบหน้าเหมือนตาจิตมากๆเขาตกใจกลัวเลยเป็นลมไปอย่างที่เห็นนั่นแหละ ทีแรกชาวบ้านคนนั้น ก็เหมือนจะไม่เชื่อ แต่พอเวลาผ่านไป ก็เริ่มมีเรื่องเล่าจากคนที่ไปหาปลาตอนเช้ามืด หลายคนพบว่าพบเจอเปรตที่มีเกล็ดเหมือนจระเข้ ว่ายน้ำตามเรือมาบ้างนอนขวางบึงบ้าง จนเริ่มเป็นที่หวาดกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุด ชาวบ้านแถวนั้น ได้รวมตัวกันนิมนต์พระจากวัดป่า มาหลายรูปเพื่อทำพิธีขอที่ขอทางให้ชาวบ้านได้กลับมาใช้บึงในการทำมาหากินดังเดิม ทุกอย่างดูเหมือนจะดีขึ้นตาหมานและชาวบ้านแถวนั้นไม่มีใครพบเจอเปรตในบึงน้ำอีกเลย ตาหมาน ยังคงแวะไปทำบุญให้ตาจิตอยู่บ้างหลายครั้ง จนเหมือนแกอายุเยอะขึ้นจึงได้ตัดสินใจ ออกบวชและได้นำเรื่องราวของเปรตในบึงไปบอกเล่าเป็นคำสอนเด็กๆและชาวบ้านคนอื่นไม่ให้เบียดเบียนชีวิตของผู้อื่นเกินความจำเป็น ล่าหรือกินแค่พอดำรงชีพเท่านั้น ทุกชีวิตต่างรักตัวกลัวตายเช่นเดียวกับมนุษย์เหมือนเรานี่แหละ